รอกหยดน้ำน่าใช้ งบ 1,990 ถึง 3,000 บาท รอกหยดน้ำงานตีเหยื่อปลอมณปัจจุบันนี้นั้น มีให้เลือกใช้ถือว่าหลากหลายมากๆ ทั้งแบรนด์ดั้งเดิมและแบรนด์ใหม่ๆ ที่ทยอยเปิดตัวกันออกมาอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งราคาค่าตัวนั้นก็มีให้เลือกใช้ตามงบประมาณของผู้ตก ตั้งแต่หลักร้อยไปจนกระทั่งหลักหมื่น ซึ่งวันนี้ก็มีรอกหยดน้ำน่าใช้จากหลายๆยี่ห้อหลายๆแบรนด์ ในเรทราคา 1,990 ไปจนถึง 3,000 บาท ก็ขอหยิบยกมาตามความชื่นชอบของตัวเองนะครับ มีทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่า รุ่นเก่า จะมีอะไรบ้างก็ไปชมกันครับ 1. Weebass Zadis รอกหยดน้ำ Weebass Zadis 2024 รอกหยดน้ำจากค่าย Weebass ร่วมกับค่าย Sadis ของน้าโอเว่นซี collab กันจนได้รอกสวยๆตัวนี้ออกมา รอบ 6.3 ต่อ 1 ลูกปืน6บวก1ตลับเป็นลูกปืนแบบเซรามิก 2 ตัว เบรก 8 กิโลกรัม น้ำหนัก 172 กรัม มีทั้งหมุนซ้ายและขวา ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,990 บาท 2. RYOKO SEAL รอกหยดน้ำ RYOKO SEAL โมเดลปี 2022 มาพร้อม spool ตื้นและลึกให้เลือกใช้ 2 อัน รอบ 7.3 ต่อ 1 ลูกปืน 10บวก1ตลับ เบรก 6 กิโลกรัม น้ำหนัก 165 กรัม มีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวา หน่วงแม่เหล็กปรับความละเอียดได้ถึง 20 ระดับ แขนคาร์บอนทรงสวยงาม มาพร้อมกับ knob อลูเข้ารูป สีดำแดง ราคาอยู่ที่ประมาณ 2,050 ถึง 2,150 บาท 3. Kastking Valiant Eagle 2 รอกหยดน้ำ Kastking Valiant Eagle 2 นั้น เป็นรอกคุณภาพแต่ราคาเบาๆ มาตรฐานอเมริกา รอบ 8.4 ต่อ 1 ลูกปืน7บวก1ตลับ เบรก 5 กิโลกรัม น้ำหนัก 135 กรัม มีทั้งหมุนซ้ายและขวา ราคาอยู่ที่ประมาณ 2,250 บาท 4. G-MAX CHIRON AIR9 รอกหยดน้ำตีเหยื่อปลอมจากค่าย G-Max จัดเต็มด้วยแขนแต่งและ knob แต่ง รอบ 7.2 ต่อ 1 และ 9.1 ต่อ 1 ลูกปืน9บวก1ตลับ เบรก 8 กิโลกรัม มีทั้งหมุนซ้ายและขวา ราคาอยู่ที่ประมาณ 2,590 ถึง 2,800 บาท 5. รอก Abu Garcia Max 4 SX และ STX รอกหยดน้ำ Abu Garcia Max 4 SX สีดำและ Max 4 STX สีขาว รอก 2 รุ่นจากแบรนด์อาบูที่น่าใช้ โดยตัว SX นั้นมาในโทนดำดุดัน รอบ 7.1 ต่อ 1 ลูกปืน8บวก1ตลับ เบรก 6.8 กิโลกรัม น้ำหนักรอก 210 กรัม มีทั้งหมุนซ้ายและขวา ราคาอยู่ที่ประมาณ 2,700 บาท ส่วนตัว Max 4 STX นั้นมาในโทนขาว รอบ 6.4 ต่อ 1 เบรก 6.8 กิโลกรัม น้ำหนัก 210 กรัม ลูกปืน 6 ตลับ ราคาประมาณ 2,500 บาท 6. Daiwa PT 100 รอกหยดน้ำ Daiwa PT 100 โมเดลปี 2022 อีกแบรนด์คุณภาพที่ได้รับความนิยมกันมาก มีระบบ Max Force และใช้ได้ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม มีรอบ 6.4 และ 7.3 ลูกปืน9บวก1ตลับ เบรก 6 กิโลกรัม น้ำหนักรอก 205 กรัม มีทั้งหมุนซ้ายและขวา ราคาอยู่ที่ประมาณ 2,700 บาท 7. PIONEER MATRIX รอกหยดน้ำ PIONEER MATRIX โมเดลปี 2023 ตัวนี้มีมาให้ 2 spool ทั้ง spool ลึกและ spool ตื้น รอบ 8.1 ต่อ 1 ลูกปืน7บวก1ตลับ เบรก 8 กิโลกรัม น้ำหนักรอก 166 กรัม มีทั้งหมุนซ้ายและขวา ราคาอยู่ที่ประมาณ 2,700 ถึง 2,890 บาท 8. Abu Garcia Max 4 Pro รอกหยดน้ำ Abu Max 4 Pro รุ่นยอดนิยมอีกรุ่นของแบรนด์อาบู ตัวรอกนั้นมาในโทนขาวดำ รอบ 7.1 ต่อ 1 ลูกปืน8บวก1ตลับ เบรก 6.8 กิโลกรัม น้ำหนัก 210 กรัม มีทั้งหมุนซ้ายและขวา ราคาอยู่ที่ประมาณ 2,800 บาท 9. Shimano SLX รอกหยดน้ำ Shimano SLX โมเดลปี 2022 ถือเป็นรอกที่น่าใช้งานมากจากแบรนด์คุณภาพ Shimano มี 3 รอบให้เลือกใช้คือ 6.3 7.2 และ 8.2 ลูกปืน3บวก1ตลับ เบรก 5 กิโลกรัม น้ำหนักรอก 195 กรัม มีทั้งหมุนซ้ายและขวา ราคาอยู่ที่ประมาณ 2,800 บาท ไปจนถึง 3,000 บาท 10. Abu Garcia JORDAN LEE รอกหยดน้ำ Abu Garcia JORDAN LEE รอกระดับแข่งขันจากโปรตกปลาชื่อดัง สีขาวดำ knob เหลือง รอบ 7.1 ต่อ 1 ลูกปืน 10บวก1ตลับ เบรก 6.8 กิโลกรัม น้ำหนัก 208 กรัม มีทั้งหมุนซ้ายและขวา ราคาอยู่ที่ประมาณ 3,000 บาท ครับ เหล่านี้ก็เป็น 10 รอกหยดน้ำน่าใช้ในเรทราคาตั้งแต่ 1,990 ไปจนถึง 3,000 บาท ที่มีจำหน่ายในร้านค้าออนไลน์ต่างๆ ก็เลือกใช้ให้ตรงตามความต้องการ ตรงตามความชอบและงบประมาณในกระเป๋านะครับ หากซื้อตัวแรกก็อาจตัดสินใจเลือกตามงบที่เรามีไปเลย ไม่ต้องคิดมาก เพราะยังไงยังไงก็ไม่จบที่ตัวเดียวแน่นอนครับ ก่อนจากกันขอฝากร้านไทบ้านฟิชชิ่ง ร้านจำหน่ายขายเหยื่อปลอม และอุปกรณ์ตกปลาต่างๆ ทั้งปลีกและส่ง ทางเพจ Facebook Lazada Shopee และ TikTok อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และเข้าไปเลือกชมกันได้นะครับ สวัสดีครับ